ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเพ็งต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่6สิงหาคม68ลาวพัฒนาออก159 473ครับเด็กล่างก็ออก94นะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อเซียนเพ็งงวดที่ผ่านมาเลขวินเพิ่น วินบเบิดคู่โตเนาะพี่น้อง นี่นะครับ วันพุธที่6สิงหาคม2568ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง ครับบนล่างวิ่งรูด6กับ5นะพี่น้อง6กับ5บ่มาจักตัวได้พี่น้องแต่ว่าชุดวินนะพี่น้อง บ่ครับ149 56ครับพันมา4994พี่น้อง ครับส่วนพ่อมันจับคู่ก็มี46 45 95พี่น้อง ออก94เสย <laughs> รุดเนาะพี่น้องเนาะจับคู่ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะครับเนาะ ครับกับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ วันศุกร์ที่8ครับลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็งนะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง8 กับ 0นะครับ ชุดวินนะพี่น้องนะสังเกตมองชุดวินเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ127ครับ1274นะครับ จับคู่ เด่น81 87 02 01นะครับ ครับวันนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ81 87นะครับ ครับ คันบ่มักก็จับบ่เน้นนะพี่น้องเด้อ1274เอา นะครับ วันนี้ส่วนเลข3ตัว1 8 7 8 0 2นะครับ ครับเน้นที่187เลข3ตัวพี่น้อง ครับคอยเข่าคอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ 8 สิงหาคม 2568 ลาวพัฒนาพ่อเซียนเพ็ง บนล่างวิ่งรูด 8 กับ 0 ครับพี่น้อง ครับชุดวิ่ง 1 2 7 4 เด่น 8 1 8 7 0 2 0 1 เนาะพี่น้องเนาะ ครับเน้น 8 1 8 7 เอามักสอบตัวเล็กกับพิจารณามึงเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งกันพี่น้อง ครับพ่อเซียนเพ็งเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา 8/8/68 วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 0 ชุดวิ่ง 1 2 7 4 จับคู่ 8 1 8 7 0 2 0 1 ครับเลข 3 ตัวกับ 187 802 นะครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนเพ็งเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาไม้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนสุขๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม